กินบักพริกให้เบิ่ง
โอ้ไปสมัครสมัครงานอเมซอน น่าจะได้นะน้องบัตร น่าจะได้นะครับ
ไป
น้องบัตร
คนรอ
รอหน้าตาดีนะครับ น่าจะได้บ่ยากนะครับงานหลาย
พวกมาไล่บ่เขาว่าหมดเนี่ย
อืม พริกก็คักตัวนี้
พี่พ่อครับ
ย่านบ่ฮู้ว่าซื้อมาใหม่ ย่านบ่ฮู้ว่าซื้อมาใหม่บ่แก่เด้อเนี่ย
อย่าโมโหเนาะ
สติกเกอร์บ่แก่นะครับล้างบ่ล่ะ มันไกลเมียอยู่มุกดาหารเป็นห่วงอ๋อแม่นอยู่ดอก กลับบ้านเฮาน้องบอสงานงานบ้านเฮาก็หลายอยู่นะครับ ทั้งในอันวาริน
มาตากัน บ่เองบ่เคยห่างสาวอื่นเด้อ
ทั้งในวารินก็งานหลายอยู่
บ่เล็กไม่เคยห่างสาวอื่น มากินข้าวด้วยตลอด ตั้งกล้องไว้เลย พอใส่หอมบ่ล่ะ
ตัวนี้คือหน่อยคืออันนี้
หอมมากมัน เป็นจะคือบ่ใส่หอมบ่ล่ะบ่เล็ก
ใส่อยู่
บ่ เบิดไร
โอ้ยเผ็ดลูกโดดตัวนี้คือเผ็ด
เบิดไรปอแล้ว
บ่ไหวลูกโดดตัวนี้
เบิ่งมาเบิ่ง
นี่อ่อนๆมัน โอ้ยใครอยู่เป็นประตูเก่า
สิเพชรหยังสาว
มือประตูเก่า
ไม่ว่ากับแกกูเขาอยู่เนาะ
แย่ คนละรสชาติ เนี่ยเนี่ยตำแก้วนึงแซ่บ
เหมือนเมื่อสวนหนึ่ง
พอดีจำ
นี่ต้องส่งผักสิบแสบปะโทบอกเก็บผักเขาขันสมบ่ เก็บผักเขาขันสม
วันนี้ใส่ชุดพม่ารำขบวนใช่นะ สวัสดีพี่ศักดิ์ครับ โอ้ย น้ำตาแตกน้ำตาแตนพี่ศักดิ์ ผัดเผ็ดปลาไหลมานี่ มีแต่เนี่ยหอนๆเผ็ดๆ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่กับสองสาวนะครับโอ้คักอีดี มีแต่แนวเผ็ดๆนะครับลูกโดดก็คักพุ่น ผัดเผ็ดปลาไหลก็ฮ้อนบัดนี้เข้ากันดีปานหยังนะครับ ลูกโดดนี้กินกับอันนี้เด้อครับส้มปลาชะโด เดี๋ยวสิว่าลูกโดดมากินกับอีหยัง มื้อนี้ได้สองเมนูนะครับกับแกล้มเฮา พี่ศักดิ์ได้หยังกินข้าวแลงเนาะครับ ได้หยังกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้ ยุงหลายบ่เนาะครับผม อย่าลืมจุดยากันยุงเด้อพี่ศักดิ์ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้น้องชายด้วยเด้อครับ มื้อนี้ใหญ่มองใหญ่เวทีนะครับมื้อนี้ใหญ่เวที ก็สุดยอดแล้วครับผัดเผ็ดปลายาวแมนครับพี่ศักดิ์สุดยอดนะครับผม โดนๆได้กินเทื่อนะครับไปตลาดลาวมา ไปตลาดลาวตลาดอาหารอีสานนะครับ อยู่แถวเขตบางแคบางบอนนะครับผม <coughs> อู้แซ่บครับ หันทึ่งฮ้อนทึ่งเผ็ดนะครับมันเลย จักน้ำมูกจักน้ำตาไหล ผมบ่ได้เอาตัวใหญ่นะครับตัวประมาณ นี่โป้มือนะครับผมบ่ได้เอาตัวใหญ่นะครับพี่ศักดิ์ กระดูกพลอยๆกินยำเบิดกระดูกนะครับ